หมัดกระต่ายกาแล็กซี่พร้อม ice wall และมีดกระต่ายบินอะไรอ่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้หมัดกระต่ายเข้ามาแล้วนะฮะ เป็นหมัดกระต่ายกาแล็กซี่ที่อยู่ในคอลเลคชันเดียวกับชุดที่เพิ่งรีวิวไปนั่นแหละนะครับ นี่เวลาใส่คู่กันก็จะประมาณนี้ ไหนดูรางวัลทั้งหมดก่อนเลย มีอะไรบ้างครับ ก็มีโทเค็นใช่ไหมมีหมัดนะฮะ นี่เป็นหมัดที่แบบ มีเอฟเฟกต์ก็คือเอฟเฟกต์โจมตี kill feed แล้วก็โชว์หน้าล็อบบี้ได้นะครับ มี ice wall ด้วย นี่เป็น ice wall กระต่ายกอดอกยุดแอคนะครับ สีสันสวยดีเหมือนกัน ส่วนอันนี้มีดกระต่ายกาแล็กซี่เป็นมีดแครอทนะ เอาไว้เขวี้ยงหัวศัตรูนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็เป็นพวกกล่องเกลือนะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าใครขาด skin ไหนเผื่อจะมาลุ้นสุ่มเอา skin ถาวรอะไรงี้ ก็เป็นกิจกรรมรูปแบบ 3 โทเค็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าได้ 1 โทเค็นก็เอามาแลกมีดแครอท2โทเค็นแลก ice wall 3โทเค็นแลกหมัดนะฮะ ซึ่งตอนสุ่มจริงไอของรางวัลเนี่ยผมว่าไม่น่าออกหรอก น่าจะออกแต่โทเค็นเอาไปแลกนะครับ ในส่วนของการสุ่มนะครับ ก็เป็นเหมือนที่ผมคิดไว้เลยก็คือกดไปไม่กี่ทีไอโทเค็นชิ้นแรกเนี่ยก็ออกมาเลยนะฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือต้องกดอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ กว่าโทเค็นชิ้นที่ 2 กับชิ้นที่ 3 จะออกมา ส่วนของรางวัลในตู้ไม่ต้องลุ้นของใหญ่เลยนะฮะ ไม่มีอะไรออกมาเลย ออกมาแต่ของเกลือๆพวกเศษตั๋วกับกล่องปืนนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วผมก็ต้องเก็บให้ครบ 3 โทเค็นแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลทั้งหมดมานั่นเองนะครับ จริงๆ หมัดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นหมัดรูปหัวกระต่ายนั่นแหละ นี่จะเห็นว่าเป็นรูปกระต่ายมีหู และก็ตามีไฟนะครับ ก็คือเป็นซีรีส์เดียวกับไอชุดกระต่ายอันนี้เลยนะ แต่เวลาใส่เล่นพร้อมกันมันอาจจะดูสีกลืนๆกันไปหน่อยนะครับ
Okay.
ส่วนมีดก็เป็นแครอทนะครับ แครอทกระต่ายกาแล็กซี่ เวลาถือก็จะนี่เป็นแบบนี้นะฮะ เป็นหัวแหลมๆนึกว่าขีปนาวุธ หมัดนี้ก็น่าจะต้องแล้วแต่ความชอบนะครับว่าสวยโดนใจหรือเปล่าส่วนตัวผมว่าก็กลางๆนะฮะ สรุปราคาเลยละกันวันนี้โดนไป 2,196 เพชรหรือประมาณ 600 บาทนะครับ อันนี้เป็น rate ที่คำนวณให้จากร้าน Richman Shop นะโน1เรื่องเติมเกมนะครับ ใครหาที่เติมเพชรอยู่ไป จัดกันได้เลยร้านนี้ คุ้มกว่าเราไปเติมโดยตรงในเกมแน่นอนนะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าเกมมันจะตึงไปไหนนะครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยจะได้ที่ 1 เลยนะ ลงไปเนี่ย ถ้าจะหวัง Booyah ช่วงนี้ก็จะยากๆหน่อยนะครับ คือคนเขาแบบว่ากำลังไต่ขึ้น rank กัน แล้วผมก็ชอบเล่นใน rank ด้วยไง ก็เลยแบบล้มลุกคลุกคลานนิดนึง มาวันนี้พาแจ็คกี้มาด้วยนะฮะ ลงกันที่โซนหอนาฬิกือ ลงกันที่หลังคาเนี่ยแหละกระต่ายกาแล็กซี่ของเรา ได้ปืนอักเอามาก่อน วันนี้เราจะต้องใช้หมัดกระต่ายเนี่ยต่อยคนอย่างต่ำๆก็สักประมาณ 2 คน <laughs> เฮ้ย ใครมาวิ่งอ่ะหัวลั่นนะ ไอวอลอย่างนี้ปล่อยแมงมุมไปนี่เดี๋ยวเจอเลยหมัดกระต่ายต่อยทะลวงไส้เป็นไงนี่ S S เป็นไงได้มาแล้วหนึ่งคน คนเดียวพอทนสองคนพอเลย ไม่ต้องต่อยเยอะต่อยเยอะเดี๋ยวเราวูบ ยิงมันแจ็คกี้อย่าปล่อยให้ลอยนวล เราต้องดูเชิงนิดนึงนะครับวันนี้ถ้าเกิดจังหวะไหนต่อยได้ก็จะต่อยแต่ถ้าจังหวะไหนไม่ไหวผมก็ไม่ต่อยนะ อย่างที่บอกนะฮะมันตึงจริงและไอตัวนี้ยังไงปล่อยแมงมุมไปลองเชิงก่อน ติดเดติดหนึบเดติดหนึบมานี่ไอวออีก แม่เป็นงานซะด้วย ผมถอยเลยแจ็คกี้ถอยก่อนไหม เฮ้ยโอ้โหไม่ถอยด้วยยิงล่วงเลยนี่เป็นไงดูด้วยแจ็คกี้ตัวตึงอบต.
ว้าว
ยังอยู่ปะข้างใน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ปล่อยแมงมุมไป โดนปะน่ะ ถ้าโดนแมงมุมเนี่ยโดนหมัดผมแน่เฮ้ยมุมนี้น่าจะโดนนี่เดี๋ยวดู S S <laughs> เป็นไง แรงนะหมัดพิก้าฉายาหมัดเคลี้ยงควาย ไม่ได้ดิวันนี้ต้องเป็นหมัดเคลี้ยงต่าย จะได้เข้ากับหมัดหัวกระต่ายที่เราใส่มานะครับ หมดไหม ตีนี้หมดปะ หมดเถอะแต่ดูแล้วไม่หมดง่ายนี่ไงยังวิ่งเล่นอยู่เลยนี่เดี๋ยวเอาอีกตัว ไอตัวนี้เหมือนจะไม่รู้ ว่ากำลังจะถึงคาด
ไปตรงนั้น
ตามเลยเดี๋ยวดูเชิงก่อนว่าจะต่อยได้เปล่าเฮ้ยได้อยู่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ปล่อยแมงมุมไปเฮ้ยเอ้าใครมาแจมโอ้โหเสียจังหวะเลย สวยยิงก่อน มีคนแจม มีคนปล่อยโฮมเมอร์มา เสียแผนเลยเมื่อกี้ แผนพิฆาตหมัดตาย กำลังเล็งคนนี้อยู่ไม่รู้พวกไหนปล่อยโฮมเมอร์มาเฮ้ยหรือว่าเขาปล่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันวันนี้ combo ที่ใส่มาก็จะเป็นแมงมุมนะครับไว้ล็อกขาแล้วก็มีเคลลี่นะฮะจะได้วิ่งไวๆมีแอนดูครับเพิ่มเกราะแล้วก็พิก้าหมัดเคลี้ยงควาย เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีหมัดนะครับต่อยหมัดเดียวเนี่ยหัวแตกขอเน้นๆเม็ดเดียวพอ และนี่ก็คือหมัดกระต่ายกาแล็กซี่นะครับเป็นหมัดรูปหัวต่ายที่จะเพิ่มพลังให้กับผู้ใช้ 1,800% ใส่เข้าไปต่อยใครเนี่ยผมบอกเลยไม่เขาล่วงกันเราล่วงมันต้องล่วงกันสักคน ถ้าเขาไม่โดน skill พิก้าเราก็อาจจะโดนลูกกระสุนนะครับถ้าใส่เท่ๆเนี่ยก็พอได้อยู่แต่ถ้าจะใส่ไปต่อยคนเนี่ยก็ต้องมี step นิดนึงนะฮะ นี่เวลาต่อยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ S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  มันจะมีเอฟเฟกต์กาแล็กซี่นะครับเป็นแสงวิบวับวิบวับอะไรแนวๆนี้นะฮะนี่ถ้าเกิดต่อยที่มืดก็อาจจะเห็นชัดหน่อย เป็นไงพอเห็นภาพนะส่วนอันนี้ก็เป็น ice wall กระต่ายกาแล็กซี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวต่ายเนี่ยมองจากมุมด้านหลังด้านหน้าก็เป็นกระต่ายกอดอกยืนแอคนี่ตามีแสงหัวมีเอฟเฟกต์และด้านข้าง ice wall ก็มีแสงเปลวสีฟ้านะครับ ice wall เนี่ยผมว่าดูดีนะแล้วก็เอาไปใช้เล่นได้อีกหลายเกมเลยนะครับส่วนที่ถืออยู่นี่ก็เป็นแครอทกระต่ายมีดบินนะครับจะเป็นรูปหัวแครอทแล้วก็มีโลโก้ต่ายแปะอยู่
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เวลาถือก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนกระต่ายกำลังจะเอาแครอทเขวี้ยงศัตรู <laughs> คิดได้ไงเนี่ย GM ไปออกเดินทางกันดีกว่าตอนนี้ของเราก็พร้อมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาเหยื่อมาทดสอบพลังหมัดเขวี้ยงควายของเรากัน วันนี้ step การเล่นก็จะยิงแมงมุมออกไปก่อนนะครับและถ้าศัตรูโดนแมงมุมเขาจะเดินไม่ได้ไงผมก็จะวิ่งเข้าไปใช้พลังหมัดต่ายต่อยหัวนะฮะ เรามาดูกันจริงๆก็ต่อยไปครบ2คนแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวลองอีกหน่อยเผื่อจะได้อีกสักคิว2คิวแต่เดี๋ยวต้องดูเชิงก่อนนะว่าตึงหรือเปล่าถ้าตึงเนี่ยไม่ไหวนะฮะตึงต้องยิงข้างหน้าเนี่ยมี1คนแน่นอนเก็บ airdrop อยู่ทางซ้ายเลยผมจะขับเข้าไปดีไหมเนี่ยกลัวจะโดนลูกปืนเราต้องอ้อมๆหน่อยเฮ้ยแต่ว่าเขาหายไปไหนแล้วอะจุดแดงผมมาแป๊บเดียวหายแหละตายแล้วมั้งน่ะโอ้ไม่น่าเลยเฮ้ยนี่ มีคนโหนมีคนโหนโหนอย่างงี้ โหนอย่างงี้ก็หัวระเบิด <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยโหนไม่มองหลังเลยไม่โดดด้วยนะ เฮ้ยทำไมเขาโหนกลับไปหอนาฬิกาตรงนั้นมีคนชุบนี่หว่าเมื่อกี้เราเพิ่งออกมา อาจจะหลุดลอดสายตาเราไปเฉย เดี๋ยวแวะดูโซนโรงงานก่อนเฮ้ยมีข้างในมีรถระเบิดด้วยนู่นเขาจอดลงนู่นตรงนู้นขึ้นมาแจ็คกี้ ไปเอาไอ้ตัวรถระเบิดก่อนเฮ้ยเขายิงสวนด้วย ยิงสวนอย่างนี้มันต้องเจอพี่ต่ายนี่พี่ต่ายขออนุญาตจอดก่อนนะครับ มาหาถึงที่เลย เอายังไงน้องน้องเอายังไงเฮ้ยมีคนเกิดด้วยเอ้าเฮ้ยแจ็คกี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ปล่อยแมงมุมไปเอาใช่ปะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม โอ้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  เดี๋ยว ไปรอเพื่อนก่อนหน้าล็อบบี้ ไอตัวเกิดมาเอาผมพอดีเลยเมื่อกี้เขาลงมาช่วยยิงโคบ เรากำลังยิงฟรีแต่แจ็คกี้ล่วงก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวหน้านี่ก่อนไอตัวนี้เนียนนี่เนียนออกมานอกโรงงาน เนียนหรือจ้าหัวลั่นไป มาให้แบกมาให้แบกหรือมาให้แจก เจ๊เจ๊บัตรทองใบหนึ่งครับจัดให้แจ็คกี้หน่อย ตายเกิดกันรัวๆแม่แล้วเหรียญผมหมดพอดีเลย หมดเกลี้ยงแล้วนะตายอีกไม่มีเหรียญชุบแล้วนะ ตีเมื่อกี้เขาน่าจะมาจองที่อยู่ก่อนเราด้วยแหละใช่ไหมเรามาทีหลัง มาทีหลังแต่ยิงดังกว่า หมดยังละทีนี้ หมดเถอะไม่ต้องมาเยอะ มาเยอะแล้วหลอน ข้างบนไม่รู้อยู่หรือเปล่านะมองไม่เห็นแต่ผมว่าน่าจะมี
ขอของหน่อย
อะไรนะขอของหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ฟาร์มเอาเลย เฮ้ย ข้างบนมีคนหนึ่ง ไอตัวที่เกิดใหม่เมื่อกี้แน่ แต่ยิงไม่ได้ปล่อยเข้าไปก่อน เดี๋ยววงบีบก็ต้องลงมามาแจ็คกี้เราไปที่อื่นกันดีกว่า ปล่อยเขาเหงาอยู่ข้างบนนั่นแหละไม่ต้องลงมาหรอกเฮ้ยแต่ว่ามีเสียงเท้าเขาโดดเหรอ โดดหรือยังไงถ้ามีเสียงเท้าแปลว่าระยะเนี่ยต้องอยู่ใกล้เป็นไปได้ว่าอาจจะโดดลงมา ขึ้นไปเช็คหน่อยS S S <laughs> ดูชื่อ
Unstoppable!
มาดับพวกลาบโทษทีอันนี้ไม่ใช่ลาบนะอันนี้ซุปหน่อไม้ โดดลงมาอย่างนี้ก็เสร็จพี่ดีครับ ใช่ไหมน้อง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พวกเดียวกันปะ
ไปตรงนั้น
เอาแมงมุมไป S <laughs> แถมแครอทให้ด้วย โอ้เอาแครอทมาฝาก หมัดเดียวก็พอทนนะถ้าสองหมัดก็ตุยไปเลย
ไปตรงนั้น
จริงๆใส่หมัดอะไรมาถ้าใส่ skill พิก้ามาก็ต่อยตายหมดนะฮะ ไม่เกี่ยวกับ skin หมัดเฮ้ยแล้วใครเนี่ยปล่อยแมงมุมไป ยิงอะไรฮะยิงอะไรโอ้ไม่น่าเลยแจ็คกี้
ขอบคุณนะ
ล้มลัวลัว นี่เอาแครอทไปด้วย แถมให้อีกอัน ปลาอัดตัวซะ ในเดือนนี้มีคนยังไม่กดติดตาม 43.2% เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง10 ล้าน sub ไวๆด้วยนะครับ มีกระต่ายก็ต้องมีแครอทนะครับของมันคู่กันวันนี้ผมว่าเป้าหมายเรานี่ครบถ้วนแล้วนะตั้งใจจะต่อยสัก2คิวแต่ว่าต่อยเกินนะครับไม่เป็นไร ยังมีคนต่อไปให้เราลุ้น คือถึงจะต่อยได้แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจเพราะว่าของจริงเนี่ยมันอยู่วงท้าย วงท้ายมีแต่ตึงๆนะตีเดียวผมยังพอทนแต่ถ้าตีมาหลายคนนี่ผมพอเลย ใครๆก็อยากได้แต้มนะฮะช่วงลงแรงเขาก็ไม่ยอมตายกันง่ายๆหรอกมันก็ต้องแข่งขันกันหน่อยโอ้แล้วดูวงมาจบตรงนี้เหลือ16เลยหรอเรามีแค่2แปลว่าศัตรูเนี่ยมี14เฮ้ยแล้วพุ่มอะไร อย่างเนียนเลยนะพี่ เกือบมองไม่เห็นนี่เอาแมงมุมไป อ่ะไอวอลอย่างนี้จะต่อยยังไงล่ะเอา ไอวอลอย่างนี้ โอ้ลูกซองซะด้วยอู้ดุดุ ดุเกินเฮ้ยแล้วใครแว้นมา แว้นมาอย่างนี้ช่วยเพื่อนป่ะ เติมเลือดก่อนแจ็คกี้ไอตัวนี้เอาสุด ขับรถมาช้าเฮ้ยหลังมี เจ็บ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 เออสวยสวยสวยล้มหนึ่งตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่เอาหน่อยเอาหน่อยปล่อยแมงมุมไป เออเอาหน่อยเอาหน่อย เติมยาเติมยา แม่ไม่หน่อยละจังหวะนี้นัวจัด ยังดุยิงเพื่อนเขาหน่อยนี่พวกขับมอไซค์มาชาร์จเลยจะตึงไปไหนกับพี่ โอ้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 อุ้ย อุ้ยแจ็คกี้ดึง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 ก่อนดึงก่อน ดึงก่อนสวยสวยมากสวยมาก ว้าว พันยาพันยาก่อนพันยาพันยาพันยาสวยสวยแจ็คกี้ ขอบวงดุจัดยิงอย่างคม ไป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  ไปไป go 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 to เดเข้าวงไอตัวหลังยังยิงอยู่ ยังไม่เห็นตัวอยู่ข้างล่างนั่นแหละน่าจะแถวแถวไอวอลเล่นนี้ได้ไหม จริงๆเล่นตรงนี้เราเสี่ยงนะเนี่ยเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าในพีคมีหรือเปล่าเราจะอยู่กลางวง เคลียร์ขอบวงก่อน
Okay.
ข้างล่างตัวหนึ่งตัวนี้ตึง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 มากตึงมากตึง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 มีเรื่องแล้ว
เดิงเดิงเดิงมีเรื่องแหละ
แปะหัวแปะหัว หลังไอวอล สวยสวยแจ็คกี้ หลังหลังหลังเข้า อุ้ย แจ็คกี้ดึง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  ล้มลุกคุกคาน อุ้ย ดึงดึงดึงแจ็คกี้ดึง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 ล้มแล้วล้มอยู่ล้มต่อ เอาแจ็คกี้ ดึงอยู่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 ชีวิตลำเค็ญ
えええええええ。
เฮ้ยมัน โอ้ อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเจ็บไปทั้งหัวใจ ดึงแล้วดึงอยู่ดึงต่อโดนเข้ามาชาร์จอีกโอ้ จบกัน ทางเดียวพอทนหลายทางผมพอเลย เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่ได้บูย่าอีกแล้วนะครับแม่ช่วงนี้รู้สึกซวยซ้ำซวยซ้อนซวยซากมาก ประมาณนี้นะครับสำหรับหมัดกระต่ายกาแล็กซี่อ่ะก็น่าจะพอได้เห็นความสวยนะครับคือถ้าเกิดเราใส่เล่นคู่กับชุดเนี้ยผมว่าสีมันกลืนกันไปหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราใส่ชุดที่สีมันตัดกับหมัดอะอย่างเช่นชุดขาวหมัดม่วงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูชัดกว่านี้นะครับก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะว่าหมัดนี้สวยคุ้มพอที่จะเอาไปใส่เล่นหรือเปล่านะครับ